อ๋อสวัสดีครับ ที่ปลาดุกร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ทางเข้าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ อ่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ก็ยังลุยงานกันอยู่นะครับ สองสามวันที่ผ่านมาเคลียร์งานใต้ดินไป เพื่อเป็นไปตามแผนนะครับ ที่วางไว้นะครับนี่นะฮะวางท่อ ทั้งหมดสี่ท่อลิงก์เข้าหากันหมดแล้วครับ เพื่อรองรับ การถ่ายน้ำปลาดุกออกจากบ่อผ้าใบนะครับ ระดับดินตอนนี้ปรับหมดเรียบร้อยกำลังตอกกดเสาเข็มนะครับ เพื่อเป็นเป็นดินใหม่นะครับ เพื่อ พยุงพื้นเอาไว้นะครับ เสาเข็มเนี่ย รองรับน้ำหนักไปที่ end bearing นะครับที่ที่ ทุ่งนาเดิมนะครับ ท้องนาเดิมนะครับ นี่สูงกว่าท้องนาเดิมอยู่น่าจะสักประมาณ เมตรกว่าๆเมตรห้าสิบได้นะครับ นะครับ อ่า เราก็ ทำการกดเข็มยูคาด้วยแบ็คโฮตัวเล็กเนี่ยนะครับ ครับ เพื่อกันทรุดนะฮะกันทรุด ทำแล้วอยู่กันยาวๆนะฮะอยู่กันยาวๆกดเฉลี่ยเต็มพื้นที่นะครับเราไม่มีคานนะครับ เทเป็นพื้นเป็น flat slab เลยครับ และแยกจอยระหว่างบ่อปลาดุกถนน อันนี้ถนน บริเวณถนนนะครับ จะกดเข็มยาว ตรงนี้เมื่อวานที่ถ่ายรูปไปเนี่ยดินมันจะ soft เนื่องจากว่าเราไปกวนดินมันข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะทำ ระบบซึมระบบ ระบบการซึมน้ำนะครับซึ่งซึ่ง ไม่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อวานนะครับจะมีการล้อมหินรอบท่อรองหินนะครับ เวลา เวลาใส่น้ำจากบ่อปลาดุกลงไปอะครับมันจะ ซึมได้รวดเร็วและกระจายตัวไปทั่วๆนะตรงนี้ห่างกันระดับต่างกันอยู่ประมาณเมตรห้าสิบ นะครับ ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยจะการซึมตัวดีมาก หน้าฝนก็อาจจะมีบ้างนะครับถ้าฝนตก นะครับซึมตัวอาจจะช้า แต่เมื่อซึมตัวช้าปั๊บมันก็จะมี overflow เนี่ยฮะฝังเรียบร้อยนะฮะเมื่อวาน overflow ออกมาที่จุดนี้นะครับนี่ มุดมานะฮะมุดมาจากนี่ จากระบบตรงนู้นนะฮะปึ๊บ ก็คือน้ำไม่มีการล้นหรือท่วมนะฮะลงมาแล้วก็มาเข้าคลองไส้ไก่เนี่ยครับ เป็นรูปตัว L ไปยิงไปทางนู้นเลยฮะล้อมฟาร์มเลยครับ ตัวนี้ก็จะซึมค่อยๆซึมช้าๆอีกทีนะครับคลองนี้ นะครับ ก้นคลองที่เป็นตะกอนเลนเราก็ตักเอามาตากแล้วก็ผสมกับปุ๋ยขี้แพะเรานะครับกลับมาหมุนเวียนเป็นปุ๋ย ได้รายได้อีกต่อหนึ่งเอามาช่วยค่าอาหารนะครับลดต้นทุนนะครับ ส่วนบ่อตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำฝาเปิดเนาะสี่ สี่จุดเนี่ยครับ แน่นอนตะกอนต้องตกลงก้นอยู่แล้วครับ ก้นก็จะซึม เราเจาะรูรอบนะครับ ตะกอนกดลงตกลงที่ก้นเราก็จะเอาตะกอนดินตะกอนขี้ปุ๋ยขี้ขี้ ขี้ปลาที่มาจากน้ำตอนที่เราถ่ายน้ำจากบ่อผ้าใบครับ เอาขึ้นมาตาก นะครับเอามาผสมทำปุ๋ยนะครับ ทำปุ๋ยจุลินทรีย์ นะครับ รวมทั้งปลา รวมทั้งปลาที่ ตายระหว่างเลี้ยงตัวเล็กตัวน้อย เอามาหมักจุลินทรีย์หมดครับเอามาทำปุ๋ย นะครับเอาไป ปลูกข้าว ปลูก หญ้าแพงโกล่า ของเราจะเอาไปปลูกหญ้าแพงโกล่าด้วยนะครับไม่ต้องเปลืองปุ๋ยเคมี นะครับ เพื่อเอาไป ปลูกอีกนาหนึ่งนะครับอีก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 นาหนึ่งนาดอนอีกที่หนึ่งสามสิบไร่ของเรานะครับหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ หญ้าก็เอามาให้แพะกิน นะฮะอ่า ปุ๋ย ก็ขายให้เกษตรกร บริเวณเนี้ยนะครับ นะครับเพื่อให้เขาไปเพาะปลูก เราก็เอารายได้จากปุ๋ยนะครับมาลดต้นทุนค่าอาหารให้กับฟาร์มได้นะครับ จะได้ไม่ไม่สูญเสียนะครับ อันนี้เอาแค่กากของปุ๋ยก่อนนะครับส่วนน้ำปลาดุกนี่ยังไม่ได้คิดนะครับ อาจารย์ออยบอกเอ้ยน้ำปลาดุกเนี่ยสุดยอดเดี๋ยวผมจะทดลองก่อนนะครับจะเอาน้ำจากคลองคลองไส้ไก่นี่แหละครับเนี่ยครับสูบขึ้นถังไปสเปรย์นู่นเลยครับในนาในนาข้าวผมปลูกข้าวเหนียวและข้าวเจ้าด้วยนะครับประมาณยี่สิบไร่ ทดลองให้ชาวบ้านเห็น นะฮะเราทดลองด้วยตัวเราเองถ้า work ก็ลดต้นทุนให้ชาวบ้านได้ชาวบ้านโอเคอยู่แล้วครับถ้าลดต้นทุนได้ เขาจะเชื่อก็ต่อเมื่อจับต้องได้นะฮะชาวบ้าน เนี่ยนะครับ เช้านี้นะครับเพจปลาดุกร้อยเอ็ดยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับยังโพสต์ไม่ได้กำลังแก้ไขกันอยู่นะครับถ้าโพสต์ได้ก็จะเริ่มลงเพจ นะครับเริ่มเอาตั้งแต่ก่อสร้างเลยนะครับ นะฮะอันนี้เราเก็บวิดีโอไว้ก่อนแล้วค่อยทยอยลง นะครับ ตอนนี้ก็แบ็คโฮวันที่ห้าแล้วนะครับเนี่ยลุยไง จากนี้ไปก็จะเป็นเรื่องของช่างก่อสร้างแล้วครับเคลียร์พื้นที่ได้แล้ว นะครับกดเข็มสี่เมตรนะครับ อ่าก็ เอาให้ตึงที่สุดเท่าที่จะตึงได้ ไม่ลงแล้วเราก็ตัดแล้วก็มากดกระจายอีกทีนึงฮะ อ่า เหมือนเช็คโบเขาไปในตัวเลยครับเนี่ยอ่าไม่ลงแล้วนิ่งแล้วอ่า ขย่มแล้วไม่ลงก็หยุดนะครับอืม โอเคนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนครับ